ตลาดยางรถจักรยานยนต์ระอุ บริดจสโตน กลับมาเขย่าบัลลังก์อีกครั้ง พร้อมสร้างปรากฏการณ์ใหม่ บริษัท เพซแม็กซ์ มอเตอร์สปอร์ต จำกัด แถลงข่าวเปิดตัวในฐานะผู้นำเข้าและจัดจำหน่าย ยางรถจักรยานยนต์บริดจสโตน อย่างเป็นทางการในประเทศไทย โดยนับเป็นการดึงยางระดับโลกแบรนด์นี้ กลับมาเดินหน้าทำการตลาดในเมืองไทยอย่างเต็มตัวทุกเซ็กเมนต์ โดยมีแขกผู้มีเกียรติจากวงการรถจักรยานยนต์และมอเตอร์สปอร์ต รวมทั้งสื่อมวลชนตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง นำโดยนายตนัยศิริ ชาญวิทยารมณ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เพซแม็กซ์ มอเตอร์สปอร์ต จำกัด
ครับก็จริงๆ จุดเด่นของยาง Bridgestone นะครับก็คือเป็นเทคโนโลยีการผลิตชั้นสูงนะครับแล้วก็ทำให้ยางเนี่ยมีสมรรถนะที่ดีนะครับตั้งแต่เริ่มใช้ถึงแม้ว่าระยะเวลาจะผ่านไปนะครับหลายพันหลายหมื่นกิโลหรือว่าเป็นปีนะครับคุณภาพของยาง Bridgestone ก็ยังคงคุณภาพที่มีสมรรถนะสูงนะครับอันนี้คือจุดแข็งของยาง Bridgestone นะครับส่วนในการกลับเข้ามาทำตลาดในครั้งนี้นะครับก็ภายใต้ชื่อของบริษัท เพซแม็กซ์ มอเตอร์สปอร์ต นะครับแล้วก็มีความต้องการแล้วก็จริงใจนะครับที่จะนำผลิตภัณฑ์ที่ดีมาให้ผู้บริโภคได้ใช้นะครับเพราะว่ารถจักรยานยนต์ที่ใช้อยู่เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีความแรง แค่ไหนก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิดปราศจากยางที่คุณภาพดีนะครับก็คงไม่สามารถส่งแรงม้าถึงพื้นได้นะครับหรือว่าไม่มีการยึดเกาะที่ดีนะครับก็ใน step แรกนะครับใน phase แรกของการทำตลาดเราเนี่ยก็มีความต้องการที่จะให้ผู้บริโภคนะครับได้ทดลองยาง Bridgestone นะครับได้มากที่สุด ก็คงได้เห็นกิจกรรมดีๆของ Bridgestone จากนี้ไปนะครับแล้วก็การที่ได้ test ยางในสนามช้าง International Circuit นะครับก็มีให้เห็นแน่นอนนะครับ สำหรับยางที่เอาเข้ามาจำหน่ายนะครับจริงๆเราเอาเข้ามาในทุกกลุ่มนะครับไล่ไปเลยตั้งแต่ยางสนาม ยางสปอร์ตนะครับยาง touring ยาง adventure ไปจนถึงยางสกูตเตอร์แล้วก็ยางวิบากนะครับเรียกว่าการเอากลับเข้ามาทำตลาดในครั้งนี้เนี่ยมีครอบคลุมรถทุกรุ่นทุกประเภทแน่นอนนะครับผม ตอนนี้เรามี dealer อยู่ประมาณ 45 แห่งนะครับทั่วประเทศไทย แล้วก็ นโยบายของบริษัทก็คงจะพยายามขยาย dealer ให้ครบในทุกจังหวัดนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยใน 1 จังหวัดควรจะเห็น Bridgestone 1ที่นะครับก็ใครที่สนใจแล้วก็มีความต้องการที่จะเป็นตัวแทนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ Bridgestone Moto Thailand นะครับผม
เรื่องราคาจำหน่าย
เรื่องราคาจำหน่ายนะครับจากเดิมเนี่ยยาง Bridgestone เนี่ยอาจจะมีราคาที่ค่อนข้างสวิงนะครับสูงบ้างต่ำบ้าง แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเรามีความต้องการอย่างที่เรียนนะครับว่าอยากให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ใช้ยางคุณภาพระดับพรีเมียมนะครับในราคาที่จับต้องได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มี การทำราคาลงมาค่อนข้างพอสมควรนะครับก็เป็นราคาที่แฟนๆได้เห็นแล้วเนี่ยก็ตื่นเต้นแน่นอนนะครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับคุณโน้ต
ครับขอบคุณมากครับ